สมาคมฟุตบอลมาโน่โพกิ้งไม่พ้นที่จะโดนด่าแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับก็โดนจับมาขยี้เละแค่มาเลเซียยังไม่ชนะเลยจะไปสนงสนั่นเอเชียอะไรเนี่ยมันไม่มีทางแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับวาทกรรมเนี่ยมันจะก็จะกลับมาวนเวียนเหมือนเดิมนะครับที่ใช้มาขยี้บอลไทยเวลาแพ้นะครับใครไม่อายผมอาย สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและก็ฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองนะครับชุ ปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะไปพูดถึงควันหลงเกม Kings Cup กันหน่อยนะครับในเกมที่เราแพ้มาเลเซียนะครับก็มาขยี้กันหน่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าสกอร์ไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนฟุตบอลไทยคาดหวังนะฮะเราเล่นผิดคาดไปเองและที่สำคัญนี่ก็ต้องชื่นชมทางมาเลเซียที่เตรียมทีมมาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เอาชนะเราไปได้นะครับดีนะเนี่ยคลิปก่อนเนี่ยผมไม่ได้ทายสกอร์แล้วก็ไม่ได้อวยอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซึ่งใครที่มาดูช่องผมเนี่ยเรื่องอวยๆอะไรพวกนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีนะครับผมไม่ใช่แนวนั้นนะครับจะว่าไปตามข้อเท็จจริงแล้วก็ตามสิ่งที่ผมเห็นนะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้เราเล่นแบบไร้ทรงจริงๆนะครับก็เกมนี้เนี่ยมาโน่โพกิ้งจัดตัวแบบ full team เลยนะฮะชนาทิพย์นะครับสุประโชคธีรทรสุประชัยลงครบนะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าพละกำลังนะครับเราสู้เขาไม่ได้เลยนะครับช้ากว่าเขากลางคลองบอลไม่ได้เกมรุกไม่มีนะครับยิ่งชนาทิพย์เนี่ยมาโดนเปลี่ยนตัวออกในตั้งแต่ผ่านไปแค่สิบสี่นาทีแรกก็ ทีนี้เราไปกันใหญ่เลยแผนที่วางหมากกันมาก็ผิดเพี้ยนไปหมดเอ่อรวมๆแล้วเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเล่นแบบไร้ทรงนะครับนาทีที่สามสิบสองเขามายิงได้นะครับจังหวะเปิดของซาฟาวีลาชิตให้กับคอบินอ่องนะครับที่เติมมาแล้วก็ยิงเล่นทางเข้าไปนะครับก็เป็นประตูนำของเขาซึ่งต้องบอกเลยว่าจังหวะแบบนี้บอลข้ามฟากจากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาแบบนี้เราไม่ค่อยประกบตัวแล้วก็สมาธิจะเสียอยู่ประจำเลยสังเกตดูได้เลยว่าการขึ้นเทคสกัดลูกแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นเลยแล้วก็ตัวหลังมีตัวว่างแบบนี้เนี่ยเราก็ประกบตัวไม่ดีนะครับก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขาก็เตรียมทีมมาดีนะครับโดยเฉพาะโค้ชอย่างคิมพังกรกุนซือเกาหลีใต้เขาก็เห็นจุดอ่อนแล้วก็เล่นงานเราในจุดจุดนี้และที่สำคัญเองเขาก็รู้ว่าไม่ใช่เป็นทีมที่แก้ pressing ได้ดีนะครับเขาก็วิ่งบดเข้าใส่นะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทำให้เราเองจังหวะพลิกบอลจังหวะอะไรเนี่ยมันหายไปหมดมันก็เป็นที่มาทำให้ครึ่งแรกเนี่ยเล่นแบบไร้ทรงนั่นเองนะครับโอ้โหจบครึ่งแรกเนี่ยโดนนำต้องยอมรับเลยว่าคอมเมนต์อะไรก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะเพราะว่ามันผิดฟอร์มไปมากเลยไงเราก็อยากจะเห็นว่าโอ้โหนักเตะชุด full team แบบนี้เนี่ยเจอกับมาเลเซียด้วยอะไรเนี่ยเราก็อยากจะเขาเรียกว่าล้างอายกันหน่อยนะครับอยากจะล้างแค้นกันหน่อยนะครับเพราะว่าห้าเกมที่ผ่านมาน่าจะหลายปีแล้วนะครับเราไม่ชนะเขาเลยนะครับปรากฏว่าครึ่งแรกโดนนำเป็นสกอร์ที่พลิกล็อกมากๆเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยเข้าแท็กติกเขาเลยเขาก็รอรับแล้วก็รอสวนนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนตัวสำรองนะครับพิธิวัฒน์ลงมานะครับปฐมพลสุพนัทนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ เข้าอีรอบเดิมก็คือจังหวะสุดท้ายไม่คมนะครับเราก็มีจังหวะเข้าทำจังหวะต่อบอลสวยๆแล้วอะไรก็แล้วก็จริงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเองนะครับไม่เด็ดขาดมากพอโดยเฉพาะจังหวะที่สุพนัทหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแต่เราก็ทำไม่ได้นะครับนั่นทำให้เขาเองก็เริ่มเล่นแบบระวังตัวมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่ขาดหายไปนั่นก็คือจังหวะทะลุช่องไม่มีบอลทำชิ่งนะครับความแม่นยำเขาบังคับเราให้เล่นแบบให้ออกทางด้านข้างแล้วก็โยนเข้าไปแล้วก็โยนโยนอยู่นั่นนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีจังหวะที่แบบโยนเข้าไปแล้วเข้าจุดโฟกัสไงแล้วที่สำคัญเองเนี่ยพอเราไปเจาะกลางปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามให้เราเนี่ยออกบอลให้เร็วเราก็ไปดันช้าอีกดีนะเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่มีจังหวะสวนมากเท่าไหร่นะครับก็ทำให้เราก็ครองเกมได้ชัดมากขึ้นกับสำหรับในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังแต่อย่างไรแล้วเราก็มาได้ประตูตีเสมอซึ่งเป็นจังหวะที่มันก็ผมยอมรับเลยว่าลูกนั้นอ่ะมันไม่มีทางเลือกหรอกก็ต้องบอมเข้าไปนะครับฟรีคิกบอมเข้าไปแล้วก็ต้องลุ้นหม่งเอาแล้วก็เราก็ทำได้ผมใช้คำว่าเอาตัวรอดเลยแล้วกันกับสำหรับ เก้าสิบ นาทีที่จบแบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งก็ภาพรวมจริงๆแล้วเราก็เล่นไม่ค่อยดีในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเราก็ดูดีขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่าไม่คมเท่านั้นเองแล้วก็มีปัญหาอยู่หลายจุดเลยนะครับในเรื่องของไอเดียเกมรุกนี่ก็เป็นทุกชุดเลยนะในเรื่องความเด็ดขาดความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายไม่คมไอเดียเกมรุกไม่มีอันนี้เป็นตั้งแต่ชุดเล็กมายันชุดใหญ่เห็นได้ชัดจริงๆนั่นเองนะครับขณะที่เรื่องจุดโทษนะครับอันนี้มันเรื่องเกินควบคุมแล้วนะครับไม่ต้องโทษคนยิงเลยนะครับมันมีโอกาสพลาดได้หมดนะฮะต้องชมมาเลด้วยเขาเตรียมทีมมาดีทั้งในทั้งในเกมแล้วก็จุดโทษได้ข่าวว่าเขาก็ซ้อมมาด้วยเหมือนกันในหลังจบเกมที่คิมพังกรให้สัมภาษณ์นะครับมาแต่ว่าแข้งไทยเนี่ยก็ยอมรับเลยเขากดดันทั้งความกดดันในสนามแล้วก็ความคาดหวังนะฮะอยากจะปราบมาเลเซียให้ได้แล้วก็เข้ารอบชิงไปคว้าแชมป์นะครับสุดท้ายแล้วเราก็ทำไม่ได้หลังเกมนี่เดือดหนักเลยโอ้โหคอมเมนต์หลังเกมโอ้โหมันเดือดแล้วก็เออมันกร่อยไงนะครับต้องยอมรับเลยว่าเราเราไม่ดีเลยนะครับกับผลงานที่ออกมาแล้วก็สมาคมฟุตบอลมาโน่โพกิ้งไม่พ้นที่จะโดนด่าแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับก็โดนจับมาขยี้เละนะครับในเรื่องของระบบอะไรปัญหาต่างๆที่ซุกไว้ใต้พรมนี่โดนงัดขึ้นมาแล้วก็จับมาขยี้กันเละนะครับว่าเออทำไมไม่พัฒนาเลยนะครับเราหยุดอยู่กับที่หรือเปล่าทำไมแค่มาเลเซียยังไม่ชนะเลยจะไปสนงสนั่นเอเชียอะไรเนี่ยมันไม่มีทางแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นแค่นัดนี้มันก็เขาลางเห็นแล้วว่าเราน่าจะหยุดอยู่กับที่อะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์ผมไม่อยากจะอ่านมันเยอะแยะไปหมดนะครับวาทกรรมเนี่ยมันจะก็จะกลับมาวนเวียนเหมือนเดิมนะครับที่ใช้มาขยี้บอลไทยเวลาแพ้นะครับใครไม่อายผมอายนะครับก้าวข้ามอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยมีทุกเพจทุกข่าวมีทุกเพจทุกที่นะครับไปดูได้เลยนะครับคอมเมนต์เดือดมากๆนะครับโดยเฉพาะผมจัดรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้นี่ก็โอ้โหเดือดจริงๆไทยเหลือโปรแกรมชิงที่สามนะครับกับตรินิแดดโอ้โหงานนี้มันก็ก่อยนะฮะไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็เตะวันอาทิตย์นะครับห้าโมงครึ่งก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสภาพแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะจบที่สี่ไปเลยหรือเปล่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็รอดูแล้วกันว่าช้างศึกจะกู้หน้าได้สำเร็จหรือเปล่าในเกมนัดชิงที่สามก็รอติดตามนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ